ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็เช่นเคยนะครับพบกับเราสองคน
ครับ ครับ
เวลานี้ช่องเจ็ดสีก็ชิดหมอ
ชิดหมอ
นะฮะเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมไปคุยกับคุณหมอนะครับ
อย่างวันนี้ครับมีจดหมาย
นะฮะอย่างวันนี้ก็มีจดหมายมานะฮะจากน้องแบงค์
ครับ
ไอ้น้องเบสไม่ใช่น้องแบงค์โทษที
น้องเบส
น้องเบสนะน้องเบสเนี่ยอายุ15นะฮะ
ครับ ยังเด็กอยู่
เขียนมาบอกว่าอย่างนี้อยู่ดีๆก็มีอาการหัวใจเต้นเร็วมากแล้วก็หายใจไม่ทันเป็นอย่างนี้มา
เต้นเร็ว
2-3 ปีแล้วครับ
โอ
นี่อายุ 15นะเด็กผู้ชายนะ
้ อ่า
ฮะ เขาก็ไปหาคุณหมอแล้วแหละ
ครับ
นะครับไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็ทำการตรวจ EKG ตรวจ Echo อะไรเสร็จเรียบร้อยคุณหมอก็บอกว่าเป็นลิ้นหัวใจหย่อน ไม่ต้องตกใจกันนะ ลิ้นหัวใจหย่อนเดี๋ยวจะไปถามคุณหมอไงโรคนี้แหละลิ้นหัวใจหย่อนนี่ไม่เคยได้ยินเลยนะลิ้นหัวใจหย่อนนะเดี๋ยวเราพาไปเลยคุยกับคุณหมอได้เลย
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สัมพันธ์ พรวิลาวัณย์ ศัลยแพทย์โรคหัวใจ
คุณหมอครับนี่มีจดหมายทางบ้านครับน้องคนนี้เป็นผู้ชายนะฮะอายุ15ครับชื่อน้องเบสนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นลิ้นหัวใจหย่อนคุณหมอ
จดหมายแล้วครับคุณหมอ
ครับ
เป็นลิ้นหัวใจหย่อนทีนี้เขาก็ถามมาหลายคำถามเลยเขาอยากรู้อาการว่าเป็นยังไงเขาจะมีทางรักษาไหมแต่นี่ก็ทีละขั้นตอนก่อนนะฮะคุณหมอฮะ
ครับ ครับก่อนอื่นผมจะต้องให้ดู กายวิภาคของหัวใจของคนปกติก่อนนะครับ
กายวิภาคอ๋อครับครับครับ
ในที่นี้เป็นโมเดลของหัวใจนะครับผมจะขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับว่า
ครับ เปิดโอ้โหเปิดห้องหัวใจออกมา
หัวใจของคนเราเนี่ยนะครับเปิดเผยหมดเลยวันนี้นะครับ
ครับ ก็เปิด
ครับ
ครับ
ประตูเนี่ยสาวๆนี่ไง
ครับ
ครับ
สาวๆแล้ว
หัวใจของคนเราเนี่ยจะมีอยู่
ครับ
ครับ
4ห้องนะฮะ
ครับ
ครับ
มีห้องบนขวาห้องล่างขวาแล้วก็ห้องบนซ้ายห้องล่างซ้ายนะครับ
ครับ
ครับครับ
โดยที่มีลิ้นหัวใจเนี่ยกั้นอยู่นะฮะ
ครับ
ข้างขวาจะมีอยู่1ลิ้น
ครับ
นะครับและข้าง
อ๋อไอ้ขาวๆนี่คือลิ้นหัวใจนะฮะ
ขาวๆนี่จำลองว่าเป็นลิ้นหัวใจนะครับและข้างซ้ายก็จะมีอยู่อีก1ลิ้นนะครับ
ครับครับ
เสร็จแล้ว
คุณหมอฮะโทษนะฮะ
เลือด ครับผม
ระหว่างซ้ายขวานี่ไม่มีลิ้นนะฮะ
ไม่มีลิ้นครับ
ไม่มีห้องไม่สามารถติดต่อถึงกันได้
ไม่สามารถติดต่อถึงกันได้
ครับ
ทีนี้ในหัวใจแต่ละด้านก็จะบีบเลือดออกไปด้านหนึ่งจะไปปอดอีกด้านหนึ่งก็จะไปเลี้ยงร่างกายก็จะ
ครับ
ครับ
มีลิ้นอีก2ลิ้นเพราะฉะนั้นลิ้นหัวใจของคนเรามีทั้งหมด4ลิ้น
สี่ลิ้น
ครับ
ทีนี้ในโรคลิ้นหัวใจหย่อนที่เราพูดถึงในน้องคนนี้เนี่ย
ครับครับ
เราจะหมายถึงลิ้นหัวใจลิ้นนี้เท่านั้นคือลิ้นซ้าย นะครับลิ้นด้านซ้ายซึ่งกั้นระหว่างหัวใจห้องบนและห้องล่างซ้ายนะครับ
ด้านซ้าย
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยลิ้นหัวใจของคนปกติแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ดูรูปอันนี้นะครับ
ครับ ครับครับ
อันนี้เป็นรูปของ ลิ้นหัวใจนี่จำลองว่าระหว่างทำงานอยู่นะครับ
อ๋อ ฮะฮะฮะ
ลิ้นจะเปิดแล้วก็ปิดสลับกันอย่างเงี้ยเพื่อให้เลือดจากข้างบนเนี่ยไหลลงมา
ครับปึ๊บพอเปิด
ครับ
แล้วพอมันปิดมันก็ลิ้นนี้ก็จะเปิดเพื่อให้เลือดออกไปเลี้ยงร่างกาย
ไหลมา ครับ
นะครับ
อ๋อครับครับ
ครับเป็นอย่างนี้
ในปกติก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ครับครับครับ
นะครับ
ฮะ
ครับ
แล้วสังเกตว่าเวลาเขาปิดเนี่ยเขาก็จะปิดสนิทนะฮะ
ฮะ
ไม่มีด้านใดด้านหนึ่งไม่มีเพเยอหรือว่าไม่มีเกยขึ้นมานะฮะมันก็จะ
ฮะฮะ
ครับ
ปิดสนิท
ไอ้ลิ้นหัวใจหย่อนก็คือจะเป็นอันนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะคุณหมอฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นด้านซ้าย
อันนี้ไม่เกี่ยว ครับอ๋อ
เราเรียกว่าลิ้นไมทรัล
ฮะตรงไหนที่มันจะหย่อน
นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ลิ้นหัวใจเนี่ยนะฮะ
ครับ
นี่อันนี้
เขาก็จะมีคล้ายๆว่าเป็นสายเป็นเหมือนร่มชูชีพเป็นสายร่มเนี่ยยึดเอาไว้
ครับ ครับ
ครับ
เพื่อให้มันเปิดแล้วเนี่ยมันไม่เปิดเกินกำหนดหรือเปิดเกินขีดที่มันสามารถเปิดได้
อืม ครับ
ครับ
แต่ถ้าเปิดสายตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
นะฮะผมให้ดูรูปอันนี้นะครับ รูปนี้เนี่ยเป็นรูปจริงนะครับเป็นลิ้นหัวใจที่เป็นแผ่นเมื่อสักครู่แล้วก็
ครับ
ครับ
มีสายโยงไว้
ครับครับ
ครับ
ในคนปกติสายก็จะสวยแบบนี้ความยาวก็ใกล้เคียงกันแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แต่ถ้าบังเอิญว่าความยาวของสายด้านใดด้านหนึ่ง หรือสายใดสายหนึ่งมันยาว
อืม
ยาวเกิน
เกินไปมันยืดไปหรือแม้กระทั่งขาดไปเลย
ครับ โอ
อืม
ไอ้ส่วนนั้นน่ะส่วนของลิ้นที่ยึดอยู่ตรงนั้น
้
ครับครับ
มันก็เพเยอมันก็จะเกิดรูปนี้
อ๋อ
มันขาดมันก็เพเยอะ
มันขาดมันก็เพเยอ
ฮะฮะ
อันนี้
รูปนี้คือ
คือ
ปกติ
ปกตินะฮะ
มันก็ถ้าอยากไอ้สายนี่มันดึงไว้เนี่ยมันก็เข้าปกติ
มันดึงไว้ มันก็เท่าปกติแต่ถ้ารูปนี้เพเยอ
ครับ
นี่ไงเพเยอะเลยมัน
ขึ้นมามันยาวเกินไป
อ๋อนี่ไงเส้นนี้ไงที่
ยาว
มันก็เพเยอไปก็ทำให้เลือดก็ท้นกลับเข้าไปทางนี้ได้
ยาวไปอ๋อ อ๋
หลุดเข้ามา
นะฮะหรือซ้ำร้ายบางคนขาดไปเลยอย่างที่ผมบอก
อ ถ้าขาดเลยก็ไม่มีแรงดึงเลย
ขาดไปมันก็ยิ่งเพเยอใหญ่เลย
ยิ่งเพเยอะใหญ่
โอ
นะครับ
้อันตรายมากเลยอันนั้น
เลย
ปกติแล้วเลือดน่ะจะไหลเวียนจากห้องบนลงห้องล่างอย่างเดียวเท่านั้นแล้วจากห้องล่างก็จะออกสู่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงร่างกายไม่ไหลย้อน
ครับ ครับ อืมเพราะว่าไอ้ประตูนี้มันปิดอยู่นะ
ปิดเลย
ประตูปิดแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้ามีลิ้นหัวใจเพเยอเนี่ยก็จะมีเลือดไหลออกไปเลี้ยงร่างกายส่วนหนึ่งจริง
ครับ
กลับเข้าไป
แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะไหลย้อนกลับเข้าไป
อ่า
หุยคุณหมอนี่
ในหัวใจห้องบน
แรงดันเสียเลยดิ
ถูกต้องครับแรงดันมันจะสูงขึ้นเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไปสังเกตดูนะครับมีเลือดกลับจากปอดนะฮะเลือดที่ฟอกแล้วเป็นออกซิเจนสูงนะกลับมาเพื่อเข้าหัวใจ
เนาะ ฮะ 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 อืม
ที่ถ้าความดันห้องหัวใจด้านบนมันสูง
ครับ
อืมครับ
เลือดที่จะกลับเข้ามามันก็กลับเข้ามาลำบากเลือดก็ไปคั่งที่ปอดเพราะว่ามันไหลเวียนกลับมาลำบาก
เพราะว่ามันคาอยู่
อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับ ว่าหัวใจของเรานั้นมีอยู่ด้วยกัน4ห้อง และลิ้นหัวใจซึ่งทำหน้าที่คล้ายประตูคอยปิดเปิดให้เลือดไหลเวียนผ่านก็มีอยู่4ลิ้นเช่นกันครับ และการทำงานของหัวใจนี้ก็จะวนเวียนอยู่ตลอด คือหัวใจห้องขวารับเลือดดำซึ่งใช้งานมาแล้วกลับมา แล้วส่งออกไปที่ปอดเพื่อฟอกให้กลายเป็นเลือดแดง และปอดก็จะส่งเลือดแดงที่ฟอกแล้วกลับมายังหัวใจห้องบนซ้าย จากนั้นก็ส่งต่อมายังห้องล่างซ้าย แล้วจึงจะส่งไปเลี้ยงทั่วร่างกาย โดยทั้งหมดจะทำงานไปพร้อมๆกัน ซึ่งการส่งผ่านเลือดแต่ละครั้งต้องผ่านลิ้นหัวใจเสมอครับ และโรคลิ้นหัวใจหย่อนนี้ก็จะเกิดที่ลิ้นที่กั้นระหว่างห้องบนซ้ายกับล่างซ้าย หรือที่มีชื่อว่าลิ้นไมทรัลนี่แหละครับ คือปกติลิ้นหัวใจจะมีเนื้อเยื่อเป็นเส้นๆยึดเอาไว้หลายๆเส้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเส้นเหล่านี้บางเส้นเกิดยาวผิดปกติหรือขาดไป ก็จะทำให้ลิ้นหัวใจเกิดการเผยอปิดได้ไม่สนิท ระบบเลือดที่ไหลเวียนในหัวใจซึ่งจะต้องไหลทางเดียว ก็เกิดไหลย้อนกลับขึ้นมาได้ ถ้าเป็นมากๆเข้า เลือดที่ถูกส่งมาจากปอดก็จะเข้ามาไม่ได้ ก็จะเกิดการเลือดคั่งจนท่วมไปถึงปอดและเสียชีวิตได้เลยล่ะครับ
นะฮะก็เลยเกิดอาการพอเลือดไปคั่งที่ปอดก็จะเกิดอาการเหนื่อยง่ายผมถามคุณกิ๊กคุณติ๊กว่า
เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ ครับ
ตั้งแต่เกิดมาเคยเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
แล้วเป็นโรคหัวใจไหมครับ
เปล่า
ไม่ได้เป็น
อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า
นี่ไง
นั่นน่ะสิ
ใครเป็นโรคหัวใจ
นี่ไงนี่ไง
นั่นสิครับ
นั่นน่ะสิ
นี่ไง
อันนี้แหละ
ผมก็เลย
อยากรู้อาการอยากรู้อาการ
นี่แหละ
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าวิธีสังเกตตัวเองเพื่อดูว่าเป็นโรคนี้หรือไม่นั้นจะมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ไปชมเกล็ดสุขภาพกับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
โอ้ เอาให้เจ็บ
ลุงอย่าทำอย่างนี้ ลุงอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ลุงมันอันตรายเข้าใจป่ะ
เข้าใจหลานอย่าทำอย่างนี้กับลุงอย่าทำอย่างนี้กับลุงลุงเคล็ดคอ
โทษลุง
ลุงปลอมตัว อย่าไปเล่าให้ใครฟังลุงปลอมตัว
ไอ้ลุง
หลอกเมีย
เดี๋ยวลุง
หลอกเมีย
หน้าลุงนี่โดนอะไรมาหน้าตรงนี้โดนอะไรมา
เตารีด
เตารีดใช่ไหม
เตารีด
นี่ผมจะบอกให้นะไอ้แผลคนโดนความร้อนอย่างนี้นะใช้ยาสีฟันไปทาเนี่ยมันรักษาไม่หายหรอกเข้าใจเปล่ามันต้องไปพบแพทย์
ไม่ใช
ลุงไม่ต้องลุงไม่เชื่อผมใช่ไหมไม่เชื่อถามคุณหมอเลยคุณหมอครับไอ้แผลโดนความร้อนแบบนี้เนี่ยมันใช้ยาสีฟันไม่พอใช่ไหมมันต้องไปเจอคุณหมอใช่ไหมฮะ
่
การใช้ยาสีฟันมาทาแผลที่ถูกความร้อน อาจจะทำให้เรารู้สึกเย็นสบายลดอาการแสบร้อนชั่วครู่เท่านั้น แต่ว่า ตัวสารเคมีที่มีอยู่ในยาสีฟัน ก็จะก่อให้เกิดการระคายเคืองทำให้เกิดการติดเชื้อหรือนำเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ผิวหนังได้ ข้อแนะนำนะคะในการที่จะดูแลแผลที่ถูกน้ำร้อนลวกหรือถูกความร้อนไหม้ควรจะใช้ผ้าสะอาดห่อน้ำแข็ง หรือว่าใช้ถุงเย็นประคบบริเวณนั้น หลังจากนั้นนะคะก็ใช้น้ำสะอาดนะคะหรือ น้ำเกลือสะอาดเอามาทำความสะอาดบริเวณบาดแผลแล้วก็ทายาฆ่าเชื้อค่ะ
นั่นไงผมบอกลุงแล้วลุงเอาออกมาเอาออกไง
ไม่ให้
อะไร
ลุง
จะทาหน้า
จะแปรงฟัน
อ๋อจะแปรงฟัน
แปรงฟัน
ปะโถลุงไม่บอกผมแต่แรก
โอ้โห
ผมเข้ามาแต่แรกลุงบอกผมสักคำไหมบอกผมสักคำไหม
กำลังจะบอก
นี่ลุง แปรงฟันนั้นมาใส่นิ้วทำไมไม่ใช้แปรงสีฟันหยอดใส่แปรงสีฟันแล้วก็แปรงก็จบแล้วอย่างนี้คนก็เข้าใจผิดแย่เลย โอ้ยเหนื่อยเนี่ย
3 วันยังแปรงไม่ได้เลย
ถ้ามันจะแปรงฟันมันจะไปยากเย็นเลยลุงไหนเอาแปรงมาเดี๋ยวผมทำให้ดูแปรงสีฟันอ่ะมาเลยเอามาเลย อยู่ไหน
เห็นไหม ตกใจไหมลุงเจอครั้งแรกเลย
นี่แปรงสีฟันลุงเหรอ
เนี่ยเมีย
ใครซื้อให้เนี่ย
เมียจัดให้
เมียลุงเหรอ
เมียลุง
เฮ้ยเมียลุงไม่เข้าใจ
ไอ้เป็ก ไอ้ชาญนรงค์
เมียลุงเหรอ
เรียกชื่อจริง
3 วันมาแล้วเนี่ยออกจากบ้านไปเนี่ยแปรงฟันเนี่ยถึงไหนแล้วเนี่ยฟันก็ไม่อยู่แค่เนี่ยแปรงสาวมันจะไม่เสร็จเลย อะไรจะพูดอะไร
บอกว่าจะแปรงแล้วมันก็แปรงไม่ไหวมันเข้าไม่ได้เลย
แปรงไม่ได้เขาแปรงไม่ได้คุณป้า
ไม่ได้
แปรงไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะแปรงของมึงเอง
อย่า ช่วยลุงด้วย
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
คุณกิ๊กคุณติ๊กว่า ตั้งแต่เกิดมาเคยเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
แล้วเป็นโรคหัวใจไหมครับ
เปล่าไม่ได้เป็น
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า
นี่ไง
ใครเป็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้
ผมก็เลยรู้อาการอยากรู้อาการ
ผมก็เลยคิดว่าคือโดยทั่วไปเราจะชี้แจงอย่างนี้ครับว่าให้คนไข้เนี่ยลองเปรียบเทียบนะฮะตัวเองก่อนว่าเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะเขาเคยสามารถทำอะไรได้บ้างเช่นสมมติว่าเกิดเคยเดินได้1 กิโล2 กิโลเคยขึ้นบันไดชั้น3ได้แล้วไม่เหนื่อย แล้วเร็วๆนี้เช่นภายใน1 เดือนนี้ภายใน2 เดือนนี้ภายใน1 อาทิตย์นี้ เหนื่อยผิดสังเกตจนตัวเองรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเรา
ไม่ไหวแล้ว
อันนั้นเป็นข้อสังเกตที่1นะครับ ทีนี้ข้อสังเกตที่2คือนอกจากเปรียบเทียบตัวเราในอดีตแล้วเนี่ยเราควรจะเปรียบเทียบกับเพื่อนเราด้วยยกตัวอย่างเช่น เราเดินขึ้นบันไดพร้อมเพื่อนหรือว่าเราเดิน
ในวัยเดียวกัน
ในวัยเดียวกันนะในสภาพแบบเดียวกันเอ๊ะทำไมเราต้องหยุดเพื่อนเรายังเดินต่อได้ รู้สึกว่าเราน่าจะผิดปกตินะน่าจะเฉยๆนะแต่ถ้ามันแค่ว่าเพื่อนเราเขาออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ว่าเราไม่เคยออกเลย ถ้ามีคำอธิบายก็แล้วไป อาการเหนื่อยหรืออาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกหรืออาการแม้กระทั่งใจสั่นบางคนเนี่ยนะคืออาการเหล่านี้เนี่ยคนปกติพวกเราดีๆนั่งอยู่ก็เป็นได้โดยที่ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราสังเกตจาก2ข้อที่ผมให้ข้อสังเกตไว้อย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้ทราบว่าอันนี้เป็นเหนื่อยที่เราน่าจะต้องไปพบแพทย์ หรือเป็นอาการใจสั่นหรือหัวใจเต้นเร็วชนิดที่ควรจะต้องไปพบแพทย์ก็คือถ้าเรามีอาการเนี่ยให้เราสำรวจตัวเองก่อนว่าเราพักผ่อนน้อยไหม นะเราเครียดหรือเปล่านะเราหงุดหงิดเรื่องไหนหรือเปล่าแล้วมีอาหารหรือยาบางอย่างไหมที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วหรือเต้นช้า นะครับแล้วก็หยุดไปมันก็อาจจะดีขึ้น
อ๋อ
โดยที่ยังไม่ได้เป็นโรคหัวใจ
ครับครับ
นะครับ
ทีนี้มันมีอยู่อันหนึ่งคุณหมอเมื่อกี้ที่ผมดูผมอยากรู้ว่าไอ้นี่มันหย่อนได้ยังไงคุณหมอสาเหตุมันมีไหมฮะ
สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นเองอะครับคือยังไงคือใครจะเป็นก็คือเป็น
กรรมพันธุ์
มีส่วนนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นโรคนี้จะติดทางกรรมพันธุ์นะครับสาเหตุอื่นนอกจากกรรมพันธุ์แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของความดันโลหิตสูงความดันสูงทำให้หัวใจต้องบีบแรง
มีส่วน ต้องเป็นกรรมพันธุ์
ไอสายอันนั้นมันก็ยืดออกยืดออก
อ๋อความแรง
นะครับนอกจากความดันสูงนอกจากกรรมพันธุ์แล้วเนี่ยโรคติดเชื้อบางอย่างโรคติดเชื้อ
โรคติดเชื้อ
เชื้อ
ยกตัวอย่างเช่น ง่ายๆเลยเราเป็นหวัดนะฮะ
ครับ
แล้วเรารักษาไม่หมดเชื้อแบคทีเรียอันนี้เนี่ยมันจะไปเกาะที่หัวใจหรือลิ้นหัวใจ
ครับ
นะครับแล้วมันก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นก้อนเชื้อบางอย่างเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการกัดกินเนื้อด้วยมันจะกัดไอ้เนื้อหรือสายไอ้ร่มชูชีพอันนั้นขาดได้เลย
อ๋อ เปื่อยหรือขาดได้
เปื่อยหรือขาดหรือยืดออกนะครับส่วนตัวผมเองผมก็เคยเจอคนไข้ที่เป็นโรคนี้นะมีตั้งแต่อายุน้อยๆ10 กว่าปี
ครับ
จนกระทั่งไปถึงอายุ60 กว่าเลย
โอ
นะเป็นได้ทุก้ช่วงอายุ
เป็นไง
ครับ
แต่ถ้าช่วงความถี่มากๆก็คือช่วงอายุน้อย
ผู้ชม หนุ่มสาว
ช่วงวัยหนุ่มสาวจะพบมากกว่า
อ๋อครับครับครับ
ครับ
สมมติว่าผมมาหาคุณหมอนี่
ครับ
ต้องตรวจอะไรบ้างน้องคนนี้เขาบอกเขามีตรวจ EKG มีอะไร Echo X อะไรไหมคุณหมอ
ครับ คือโชคดีที่ลิ้นหัวใจหย่อนโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ตรวจได้ไม่ยากครับ
ตรวจยังไงครับหมอ
จะบอกพาดูนะคุณหมอนะ
เรา เดินเข้ามา <laughs> เราอาจจะใช้หูฟังนะครับหูฟังเนี่ยแตะดูนะครับเสียงหัวใจคนปกติจะมีเสียงเต้นเหมือนเสียงดุบดับดุบดับ
ปกติ
ดุบดับนี่คือปกตินะฮะแต่ว่าเสียงพวกนี้เนี่ยจะมีเสียง
ครับ
คลิกขึ้นมานะเนื่องจากว่าลิ้นหัวใจเนี่ยเขา
มีคลิกด้วย
ลิ้นหัวใจเนี่ยมันสะบัด
คือมีเสียงต่างขึ้นมาเลยคุณหมอนะ
ผมอยากจะตรวจฮะว่าลิ้นหัวใจผมเป็นยังไงตรวจเลยไหมครับ
ครับครับ
อ่ะ
เฮ้ย
มา
ไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะไม่หา
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็จะขอให้คุณหมอตรวจสักหน่อยละครับ โดยเริ่มจากการฟังเสียงหัวใจว่าปกติไหม ซึ่งคุณหมอก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าผิดปกติเมื่อฟังแล้วจะได้ยินเสียงดังคลิกเลยแหละครับ
ครับอันนี้ปกตินะครับได้ยินเสียงเต้นหัวใจปกติไม่มีเสียงคลิกครับ
เหรอฮะ ปกติเลย ไม่มีคลิกเลยนะฮะโอ้
ครับ
ต่อจากนั้นคุณติ๊กก็ยังต้องไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ EKG เพื่อดูว่าการนำไฟฟ้าของหัวใจปกติหรือไม่ และก็ต้องตรวจ Echo Ultrasound อีกด้วย ซึ่งการตรวจ Echo Ultrasound นี้จะสามารถบอกได้ชัดเจนว่าเป็นโรคนี้หรือไม่ และเป็นมากน้อยขนาดไหนเลยล่ะครับ
เนี่ยคุณหมอเนี่ยน้องเบสเนี่ยเผอิญว่าน้องเบสนะเขาส่งเนี่ยฮะเป็น EKG เป็น EKG กับนี่ผล
ครับอันนี้เป็นผล Echo ครับเป็นผลของอุลตราซาวด์เอ็กโค
งั้น ดีเลยระหว่างที่แบบติ๊กกันสีไปตรวจนี่เดี๋ยวเราให้คุณหมอได้ดูผลของน้องเบสก่อนนะครับตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสรุปกันว่าของติ๊กกันสีเป็นยังไงอย่างของน้องเบสยังไงนะ
พักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่าผลการตรวจของคุณติ๊กและน้องเบสจะเป็นยังไงและโรคนี้จะมีวิธีรักษาอย่างไรบ้างครู่เดียวครับ
เป็นไงตรวจยุ่งยากไหม
เรียบร้อย ไม่ยุ่งยากเลยอยู่ยาเอ็กโค
ไอเอ็กโคนี่กับผม
คลื่นหัวใจนะครับของคุณติ๊กเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับทั้งอัตราการเต้นนะฮะทั้งความทั้งขนาดของหัวใจนะฮะ
ครับ ครับ มีความรักไหมครับตอนนี้ใจ
สงสัยจะอ่านไม่ได้จากอันนี้แหละครับแต่ว่าเดาได้น่าจะมีเยอะนะครับ
ยัง ครับ ครับเพราะว่า น่าจะมี
คงมีคนรักเยอะแหละครับ
คนรักเยอะมีคนรักเยอะ
ดีกว่าคนเกลียดนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูเอ็กโคกันนะครับ
ครับ
เอ็กโคอันนี้เนี่ยของคุณติ๊กกันนะครับ
ครับ
คือรูปนี้เราจะเห็นว่าตรงบริเวณนี้เป็นหัวใจห้องบนนะครับหัวใจซ้ายบน
ครับ
ด้านล่างที่เป็นหัวใจซ้ายล่างนะครับ
ครับ อุ้ย
ตรงนี้จะมีลิ้น
อ๋อเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งจะดูเหมื
นี่ไงนี่ไง
อนเด็กตบมือเนี่ย
มัน ครับเหมือนเด็กตบมือกองเชียร์เลย
นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าปิดสนิทดีเวลาเปิดก็เปิดโล่งดีนะครับเวลา
ครับแต่
ครับ
ปิดก็ปิดสนิทดีนะฮะถือว่าปกตินะครับ
ดีนะอ๋อครับ
ปกติ
ทีนี้
ครับครับ
ในลายที่ผิดปกติผมก็บังเอิญมีรูปให้ดูนะครับ
อ๋อ
รูปนี้เป็นรูปตัวอย่างเปรียบเทียบนะฮะจะเห็นว่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ลิ้นอันนี้เห็นไหมฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หมอเนี่ย
มันยืดออกมา
แป๊บออกมานี่แป๊บ
มันยืดออกมาอยู่ในหัวใจห้องบน
แวบ แวบ
นะฮะ
แวบเลย
แตกต่างเมื่อกี้นี่เลยแตกต่างของผมเลยนะ
เห็นไหมฮะ ครับเพื่อให้ง่ายขึ้นผมขอฟรีซจอหน่อยนะฮะอันนี้
ฮะ
เห็นไหมฮะว่าลิ้นมันยืดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ควรจะยืดขึ้นมาอยู่ในห้องหัวใจห้องบนอันนี้มันควรจะหลบอยู่เฉพาะด้านล่างแต่นี้เนื่องจากว่าไอ้สายไอ้อันนั้นมันยาวเกิน
นี่
ยาว
ไปมันก็เลยยืดตามขึ้นมาทำให้ลิ้นหัวใจมันเผยอ
ยืดออกมา ครับ
เลือดก็เลยล้นหรือว่ารั่วออกมาได้นะครับ
อ๋อ
โอเคคุณหมอครับนี่คือผลของติ๊กสรุปแล้วติ๊กปกติดีปกติดีคุณติ๊กปกติดีขออนุญาตรบกวนอย่างของ
ปกติครับคุณติ๊กปกติดีครับยินดีด้วยครับ ของน้อง
ทางบ้าน
น้องเบสเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผลอย่างนี้ดูได้ไหม
ครับของน้องเขาเนี่ยนะครับผลเอ็กโคที่เขาให้มาด้วยนะฮะคือทำมาจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ผลเนี่ยว่าเป็น ลิ้นหัวใจยืดออกไปแต่ว่าไม่มีลิ้นหัวใจรั่ว ก็คือ
ยืดเฉย
เป็นอย่างที่คุณหมอว่าโก่ง
มันโก่งขึ้นมาเฉย
ๆอันอาการนี้ไปจะไปถึงเพเยอได้ไหมฮะ
ๆเป็นไปได้ครับคือถ้าทิ้งไว้นานนะฮะ สายไอ้ร่มชูชีพนั้นมันยืดขึ้นยืดขึ้นนะครับ
มันจะยืดขึ้นเรื่อย
อ๋อครับ
ๆโอเคเขาต้องรักษาไงต้องถึงขั้นผ่าตัดไหม
ผมดูจาก ในจดหมายแล้วก็สิ่งตรวจพบทั้งสองอย่างนะครับ
ครับ
น่าจะรักษาทางยาไปก่อนแล้วก็ดูอาการแต่ว่าต้องตรวจนะครับต้องตรวจต่อเนื่องอย่างน้อยปีละครั้งยาที่ให้คือรักษาอาการแต่ว่าไม่ได้รักษาโรคที่เป็นนะครับเพราะโรคที่เป็นหย่อนแล้วหย่อนเลยลิ้นหัวใจยังยืดต่อไป นะยืดต่อเนื่องไปจะช้าหรือเร็วบางคนอาจจะยืดอย่างช้าๆอยู่เป็น10 ปีไม่มีอะไรเลยก็ได้บางคนปีหน้ายืดมากจนมันรั่วเลย
คุณหมอฮะอย่างที่เขาเป็นเยอะๆเนี่ยคุณหมอ
ครับ
หย่อนยืดจนมีรั่วแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วคุณหมอต้องรักษายังไง
ถ้าเผื่อเรารั่วถึงขนาดนั้นนะว่าเพเยอถึงขนาดนั้นมีรั่วมากเนี่ยนะฮะถ้ารักษาแล้วไม่ดีขึ้นเลยรักษาแล้วก็กินยาแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ หรือยังเจ็บหน้าอกหรือยังมีหัวใจเต้นเร็วอยู่เราก็ต้องพิจารณาเรื่องการผ่าตัด
ผ่าตัดนี่คือ
ผ่าตัดนี่เราจะต้องเปิดหน้าอก
ซ่อมหรือไงฮะ
เราจะเข้าไปซ่อมก่อนครับคือถ้าซ่อมได้เราจะซ่อมก่อนสมมติถ้ากรณีที่เราซ่อมไม่ได้ฮะ
ครับ
เรามีลิ้นหัวใจเทียมหลายชนิดนะ
มีหลาย option เลยฮะ
มีทั้งชนิดที่เป็นลูกบอลเป็นชนิดที่เป็นแผ่นจานนะครับหรือจะทำด้วยเนื้อเยื่อนะฮะแต่ละชนิดมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันซึ่งอันนี้
ซึ่งคุณหมอจะเป็นคนเลือก
ใช่ครับให้ถูกให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละราย
แต่อย่างที่บอกนะฮะก่อนจะมาถึงขั้นนั้นเนี่ยคุณหมออยากให้ทุกคนเนี่ย สังเกตอาการของตัวเอง ถ้าเกิดเราไม่ประนีประนอมกับเรื่องสุขภาพของตัวเองนะมีอะไรก็แล้วแต่ปรึกษาแพทย์ดีที่สุด
ดีที่สุด
ถูกไหมฮะให้คุณหมอได้ตรวจ
ถูกต้องครับ
ครับ
วันนี้เราก็ขอขอบคุณนะฮะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สัมพันธ์พรวิลาวัณย์นะครับศัลยแพทย์โรคหัวใจมีอะไรมาคุยกับคุณหมอได้ทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจ
เรื่องของหัวใจครับ
ครับแต่ไม่ใช่เรื่องความรักนะจ๊ะคุณหมอไม่รับปรึกษาเรื่องนั้น
ไม่ใช่ศิลานีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ลาก่อน
พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า
ครับอาทิตย์หน้าครับครับ
นะครับวันนี้ลาไปก่อนน้องเบสขอให้สบายใจนะครับสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ